สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนก็ได้มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่องอีกแล้วเป็นคลิปที่สามของวันที่ สิบแปด กันยายน สองห้าหกเจ็ด เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยของหกสำนักเนาะ ตาปากน้ำโพเขาฝากมาแม่ลิ้ว สุดใจพารวย พ่อเกลียงและก็ของ อาจารย์ไสวนะคะ เอฟ ซี หกสำนักค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดหรือว่าอาจารย์ต้อยนำโชคเนาะค่ะ เพิ่นได้ส่งข้อความมาหาแม่เพนว่า อ่า ลูกพ่อขอหยุด ลงแนวทางก่อนเด้อ เพราะว่าพ่อบ่ค่อยสบาย หรือว่าพ่อเหนื่อยเนาะ เพิ่นว่าเนาะ อ่า เพิ่นว่าขอหยุดพักก่อน ถ้าว่ามีแรงมื้อใด เนาะ พร้อมมื้อใดเพิ่นจะส่งมาให้นะคะ ทั้งฮานอย ลาวพัฒนาและรัฐบาลไทยเนาะ เพิ่นว่าขอหยุดพักก่อนเด้อจ้ะ เอฟ ซี เนาะ แจ้งให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทราบนำกันนะคะ เดี๋ยวจะถามหาของอาจารย์ต้อย นำโชคหรือว่าอาจารย์อาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดนั่นเองเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วจ้าเนาะ เพิ่นก็บ่มีแรงเพิ่นก็ขอพักก่อนก็ ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะ ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงหาย เร็วๆเนาะค่ะ ให้เพิ่น แม่เพ็ญก็บ่สร้างสิอวยพรจั่งใดล่ะค่ะ เอฟ ซี <laughs> ก็ขอให้เพิ่น สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเนาะ อ่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ เอฟ ซี แม่เพ็ญกะ พา เอฟ ซี มาเบิ่งผล งาน ฮานอยเมื่อวานนี้ของหกสำนักกันก่อนเนาะ แล้วค่อยไปเอาตัวเลขของมื้อนี้กันต่อ ผลฮานอยวันที่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้บนออกหนึ่งศูนย์สี่ล่างออกศูนย์สามนอยปกติบนออกสี่สามห้าล่างออกหกสี่แล้วก็นอย วี ไอ พี บนออกศูนย์สี่สองล่างออกสองห้านะคะ เอฟ ซี นะคะ กลับมาเบิ่งค่ะ เจ้าแรกเมื่อวานนี้ของอาจารย์ไสวเนาะให้วิ่งลูดที่สามกับห้านะคะ จับคู่เข้าสองนอยนะคะ เอฟ ซี ก็คือสามศูนย์หรือว่าศูนย์สามล่างออกตัวกลับนะของนอยพิเศษ แล้วก็ห้าสามหรือว่าสามห้าบนของนอยปกติเนาะเข้าสองนอยค่ะของอาจารย์ไสวเมื่อวานนี้ ส่วนของแม่ลิ้วเมื่อวานนี้แปดตัวเดียวแปดบอมาเนาะค่ะจับคู่ก็บอเข่าเด้อเนาะ ส่วนของพ่อเกลียงให้สี่กับห้าก็มาทั้งสองตัวนะคะ ตัววิ่งตัวรูด จับคู่ให้เข้า ชุดเน้นชุดรองเข้าหมดเลยเนาะ แล้วก็ เข้าทั้งสามฮานอยเลย เด้งบนล่างนอยสุดท้ายเนาะนอยสุดท้ายเด้งบนล่างนอย วี ไอ พี ค่ะ สี่สองห้าสองนะคะ เด้งบนล่างค่ะ นี่ค่ะ นอยพิเศษก็เข้าที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ตัวกลับ นอยปกติก็เข้าที่ สี่หกหกสี่ ตัวกลับ นอย วี ไอ พี สี่สอง บนตรงๆ และ ห้าสอง หรือ สองห้า ล่างตัวกลับนะคะ ก็ของพ่อเกลียงเมื่อวานนี้ได้สมใจคักเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ ขอส่วนของสุดใจพารวย เจ็ดเม็ดเดียววิ่งลูดบอมาค่ะ จับคู่ให้เข้าอยู่ที่ หกสี่ ตรงตรงล่างนะคะ ส่วนฮานอยรวม ตาปากน้ำโพตาให้สี่กับเจ็ดสี่มาทั้งสามนอยเนาะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเด้อจ้ะเนาะ สี่มาทั้งสามนอยเนาะ ทั้งพิเศษปกติ วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าแต่ว่าวิ่งลูดมาน้ำกันสองน้อยเนาะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้นะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์ต้อยร้อยเอ็ดเนาะ เพิ่นขอหยุดก่อนเนาะ เพิ่นขอพักผ่อนให้มีแห้งก่อนเนาะค่ะ เอฟ ซี อ่ะ กะขอกะให้เพิ่นพักผ่อนเนาะ เพื่อว่าเพิ่นจะ มีกำลังใจดีขึ้นแล้วเพิ่นจะส่งมาให้ค่ะเนาะ ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ต้อยด้วยเด้อเนาะ อ่ะ มาเบิ่งค่ะ เอาตัวเลขแนวทางของวันที่สิบ เออ ยังฮานอยแยกเนาะ ขอโทษหลายๆ เมื่อวานนี้ฮานอยแยกค่ะ ของเขาฝากมา ให้ วิ่งลูดน้อยพิเศษบอเขาน้อยจับคู่กับบอเขาน้อยปกติเจ็ดกับแปดก็บอเขา น้อย วี ไอ พี หกกับเจ็ดก็บอเขานะคะบอมาเนาะหลุดหมดเลยค่ะเมื่อวานนี้เนาะของเขาฝากมา ส่วนตาปากน้ำโพให้หนึ่งกับสี่เมื่อวานนี้สี่มาอยู่แต่ว่าจับคู่บอเขา น้อยปกติให้หกกับเก้ามาที่หกจับคู่บ่เขาน้อย วี ไอ พี สี่กับเจ็ด สี่มาจับคู่บ่เขาเนาะก็แสดงว่าวิ่งลูดของตาเขาทั้งสามน้อยจับคู่บ่เขาค่ะ ได้แล้วค่ะผลงานแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้ มาเอาตัวเลขแนวทางของวันที่สิบแปดกันต่อเลยค่ะ มาต่อที่ฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ วันนี้ให้มาวิ่งลูดที่หกกับเก้านะคะ จับคู่ที่หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าแปดค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ตาก็ให้วิ่งลูดเข้าอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะสี่มาทั้งสามหน่อยแต่ว่าจับคู่บ่เข้าเลยค่ะ มื้อนี้ก็ให้มาหกกับเก้าจับคู่ที่หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าแปดนะคะ ได้แล้วเนาะฮานอยรวมตา ก็ไปต่อที่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฮานอยแยกไว้สุดท้ายดีกว่าเนาะ เอาฮานอยรวมไปก่อนเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะจัดเรียงใหม่ก่อน เอาค่ะ มาเอาฮานอยรวมของสุดใจพารวยค่ะ วันนี้สุดใจพารวยให้วิ่งรูดเก้าตัวเดียว จับคู่ที่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หกสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ สุดใจพารวยค่ะ ฮานอยรวมเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งรูดบ่เข่าเด้อค่ะ แต่ว่าจับคู่เข่าอยู่เนาะ เข่าที่หกสี่ตรงๆล่างของนอยปกตินะคะ ส่วนวันนี้ก็วิ่งรูดเก้าตัวเดียว จับคู่ที่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า หกสาม หก อ่า หกสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ ได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปฮานอยรวมของแคปหน้าจอเอาฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ แล้วก็สุดใจพารวยวันนี้นะคะ ได้แล้วก็จะพาไปโตที่ ของอาจารย์ไสว วันนี้อาจารย์ไสวให้วิ่งรูดห้ากับสองนะคะ เพิ่นว่า มือใดเอาปืนไปป่าก็บ่เห็นนก มือใดบ่ได้เอาปืนไปป่าพัดเห็นนกนะคะ เตรียมตัวพร้อมพัดบ่เจอบัดติ เพิ่นว่าก็แสดงว่า มื้อใดเราตั้งใจจะซื้อตัวใดเนาะ มันก็จะบ่ออก มื้อใดบ่ได้ตั้งใจซื้อพัดออกค่ะ เอามาเบิ่งนำกันค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ อาจารย์ไสวให้ห้ากับสองจับคู่ที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองสาม ส่วนตัวกันห้าห้าและสองสอง สี่เจ็ดนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ของอาจารย์ก็วิ่งรูดมาเต็มที่สองตัวเลยเนาะ จับคู่เข้าสองนอย นอยปกติและนอยพิเศษนะคะ ส่วนวันนี้วิ่งรูดที่ห้ากับสอง จับคู่ที่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด แล้วก็สองสาม ส่วนตัวกันก็คือเป็นห้าหนึ่ง เออ ห้าห้า ห้าสอง และสี่เจ็ดนะคะ มาต่อที่ของพ่อเกลียงกันเลย ฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้ให้มาสี่กับห้า จับคู่ชุดเน้น สี่เจ็ด สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ชุดรอง สี่เก้า ห้าเก้า และห้าแปดนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้ พ่อให้ มาวิ่งลูดมาทั้งสองตัวเต็มที่เลยเนาะ จับคู่ก็เข้าทั้งเต็มที่เลยทั้งสามนอยนอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เด้งบนล่างนะคะของพ่อเกลียงค่ะ ส่วนวันนี้สี่กับห้าคือเก่าเนาะชุดเน้นสี่เจ็ด สี่แปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดชุดรองสี่เก้า ห้าเก้าและห้าแปดนะคะ อ่ะได้แล้ว เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอเอาตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ไสวและพ่อเกลียงค่ะฮานอยรวมวันนี้ตรงกันที่เลขชนกันที่ห้าเจ็ด ห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่เจ็ดอ๋อตรงกันค่ะ ได้แล้วก็มาต่อที่ของแม่ลิ้วเนาะ แม่ลิ้ววันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างหกตัวเดียวจับคู่หกสอง หกสาม หกเจ็ด สี่เจ็ดนะคะแล้วก็เจ็ดสอง สี่หก หกหกค่ะเนาะ เอฟ ซี แม่ลิ้วให้มา ฮานอยรวมส่วนเมื่อวานนี้แม่ให้วิ่งแปดตัวเดียวบอมานะคะหลุดค่ะบอเข่านอนนี่ค่ะ ส่วนมื้อนี้ก็ให้หกตัวเดียวเนาะแคปหน้าจอเด้อจับคู่ที่หกสอง หกสาม สี่เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดสอง สี่หกแล้วก็หกหกค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วก็จะพาไปต่อฮานอยแยกกันเลย ฮานอยแยกตาให้มาวันนี้ค่ะตาปากน้ำโพนอยพิเศษรูดหกกับเก้าจับคู่ที่หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็เก้าหนึ่ง เก้าสี่นะคะส่วนชุดสามตัวหกเก้าสี่และหกอ่าและเก้าหกหนึ่งเนาะลืมเขียนวันที่ให้ วันที่สิบ แปดทับเก้าทับหกเจ็ดนะคะ อ่ะ ส่วนปกติเนาะฮานอยปกติก็ให้สองกับห้าจับคู่ที่สองหนึ่ง สองสี่ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ส่วนชุดสามตัวมี สองห้าสี่และห้าสองหนึ่ง แล้วก็มาต่อที่นอย วี ไอ พี ให้มารูดหกกับเก้าจับคู่ที่หกห้า หกแปด เก้าห้า เก้าแปด ชุดสามตัวหกเก้าแปดและเก้าหกแปดนะคะ ฮานอยรวมตาค่ะส่วนเมื่อวานนี้ตาก็ ให้มาเนาะ นะคะ วิ่งลูดเข้าทั้งสามนอยอยู่แต่ว่าจับคู่บ่เข่าเนาะ วิ่งลูดเข้าทั้งสามนอยแต่ว่าจับคู่บ่เข่านะคะ ส่วนวันนี้ก็ได้แล้วเนาะ ไปต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมากันเลย วันนี้เขาฝากมาให้นอยพิเศษรูดห้ากับหก จับคู่ห้าแปด ห้าเก้า หกแปด หกเก้า ชุดสามตัว ห้าหกแปด และหกห้าเก้า ส่วนฮานอยปกติให้รูดสองกับสาม จับคู่ที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สามศูนย์ สามหนึ่ง จับคู่ชุดสามตัวก็คือสองสามหนึ่งแล้วก็สามสองศูนย์ เนาะส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่ศูนย์กับหนึ่งจับคู่ที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็ชุดสามตัวศูนย์หนึ่งห้าและสี่ศูนย์ห้านะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เขาฝากมาหลุดยับเยิงหลุดทั้งสามนอยเลยเนาะทั้งวิ่งลูดและจับคู่นะคะ ส่วนวันนี้แก้มือใหม่เนาะ เอาตามอ่า เอฟ ซี แก้มือใหม่ค่ะฮานอยแยกค่ะ วันนี้ขอให้ปังๆนะคะอ่ะแคปหน้าจอเอาค่ะ สรุปฮานอยหกสำนักให้กับ เอฟ ซี ทางช่องแล้วค่ะ คลิปต่อไปแม่เพนจะมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาของทุกๆสำนักให้เนาะ โดยเฉพาะจะเป็นของลุงโชคดีเนาะของอ อ่าหนุ่มกาฬสินธุ์อาจารย์สวัยแม่ลิ้ว ครบชุดอยู่ในคลิปต่อไปนะคะ เอฟ ซี ลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้แม่เพ่นด้วยนะคะ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้โชคหมานร่ำรวยค่ะ ถูกสามตัวตรงๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ